พี่น้องมาเบิ่งอีหยังนี่ซะมางามแท้ ป๊าดสีของเรือเพิ่นเนาะ มาเบิ่งนำกันจ้ะปื๊ด พี่น้องจ๋าอืม มาเบิ่งมาเบิ่งเนาะ มาเบิ่งความงามของบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น ปื๊ดพี่น้องอันนี้เขา เอ่อเขาไอ้แสดงโชว์นักท่องเที่ยวเด้อจ้ะอืม แสดงโชว์นักท่องเที่ยว เออ มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะอืมมันเป็นตาฮักไหม อืมก็ขอบคุณมื้อนี้เนาะค่ะที่ได้เข้ามาเที่ยวในเมืองเนาะอืมเห็นบ่ค่ะ เออ เออมันก็เป็นภาพที่น่าฮักที่นักท่องเที่ยวเพิ่นก็เก็บ เก็บเมือบ้านเพิ่นเนาะค่ะ อืม มาค่ะ เห็นบ่เขามาร่วมกันแล้ว นั่นก็คือเป็นการต้อนรับเนาะค่ะ เป็นการแสดง เอ่อ ให้นักท่องเที่ยวได้เก็บภาพงามๆเนาะค่ะเนาะปื๊ดพี่น้องแดดออกแล้ว แดดออกแล้วงามแท้พี่น้องจ๋าอืมงามแฮงงามแฮงไปสิพาย่างเด้อพี่น้องเด้ออืมเพิ่นมาโฮมกันแล้ว นี่ได้เห็นชัดๆได้เห็นไกลๆจ้ะอืมเห็นแบบไกลๆเลยพี่น้องเอ้ยอืมงามบ่จ๊ะอืมป๊าดพี่น้องซะมางามคักแท้ อืม ไปๆย่างไปนำเว้าไปนำเนาะจ้ะอืม ป๊าดพี่น้องภาพที่ว่าอันผู้ถ่ายทำก็บ่ใครได้เห็นก็ได้มาเห็นเนาะจ้ะเนาะอืม อืม ก็ได้มาเห็นป๊าดพี่น้องอืม ป๊าดพี่น้อง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเว้าผิดเด้อค่ะเว้าผิดอ่าเป็นอ่าพวกนักท่องเที่ยวเนาะค่ะเขาเช่าเขาเช่าเรือพายเนาะ ก็สิรู้นั่นเห็นบ่ค่ะอันไกด์คนใส่ใส่ไอ้ อ่าเสื้อ เสื้อทุ่นลอยน้ำสีส้มนั่นเขาให้ เขาให้ไอ้ เขาเขาเรียกอะไรล่ะอืม in information เนาะค่ะ information ก็คือเอ่อ เกี่ยวกับเมืองålesundเนาะเพราะว่าฟังฟังเบิ่งเป็นจั่งซั้น จ้ะป๊าดพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ ใกล้เข้ามาอีกนิด ชิดและเข้ามาอีกหน่อยโอ้ยพี่น้อยมันเอาหนีบ่ได้แหมมันเป็นภาพที่ได้เห็นไกลมากเลยนี่ เนี่ยผู้ถ่ายทำยืนอยู่เทิงสะพานเด้อจ้ะเด้อ ยืนอยู่เทิงสะพาน อะอันนี้ คลิปนี้ขอให้ เบิ่งเรืองามเนาะจ้ะเนาะเออตอนนี้เอ่อน้ำกำลังขึ้นค่ะเบิ่งกระแสน้ำรู้สึกว่าน้ำกำลังขึ้น อ่าอยู่ใกล้น้ำก็รู้น้ำขึ้นน้ำลงเนาะจ้ะเนาะ อยู่กับคนก็ต้องรู้ใจคนแม่นบ่พี่น้องจ๋าอุ้ยงามหาย